ได้ยินมาว่า ห้องน้ำโรงเรียนบ้านปะทาย
มีห้องน้ำแห่งความสุข
มีสามสอเสือดังนี้
สะอาด สะดวก
สบาย
ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาดไม่มีคราบสกปรกไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคมีแสงสว่างเพียงพอ มีรองเท้าให้เปลี่ยนก่อนเข้าห้องน้ำเพื่อรักษาความสะอาดจากรองเท้าที่สวมใส่ และยังมีป้ายมารยาทในการเข้าห้องน้ำติดให้อ่านตามผนังห้องน้ำ อย่าลืมปิดไฟหลังเลิกใช้งานเพื่อประหยัดพลังงาน สะดวก มีทั้งแบบชักโครก และแบบนั่งยอง และยังมีพี่ๆนักเรียนที่คอยทำความสะอาดห้องน้ำตามเวรที่ได้รับผิดชอบ สบาย ที่นี่ ครู นักเรียนและผู้ปกครองสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยก เพราะห้องน้ำที่ดี สะอาดและปลอดภัย คือคุณภาพชีวิตดีๆ ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ สบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้
สุขาดีมีความสุข อย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะคะ